คุณกำลังอยู่กับนายก๊วย Official ใน Life and Learn คุณเคยตั้งเป้าหมายในชีวิตไหมครับว่าอีกกี่ปีคุณจะประสบความสำเร็จ อีกกี่ปีจะทำหรือเป็นอย่างที่คุณต้องการ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน ห้า ปีหรือ สิบ ปี หรือจริงๆแล้วตัวคุณเองยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าผมพูดว่า ห้า ปีนับจากนี้เราจะต้องก้าวไปถึงจุดใดจุดหนึ่งอย่างแน่นอน คำถามก็คือเราจะไปถึงจุดนั้นกันได้ยังไง ถ้าเรายังไม่รู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าไปถึงจุดนั้นแล้วนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ถ้าหากเราไม่รู้ว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของเราคืออะไร เราอาจจะหลงทางได้ง่ายๆนะครับ การไม่มีเป้าหมายอาจทำให้เราเสียเวลากับการทำงาน หรือมีชีวิตในแบบที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะรู้ชัดเจนแน่นอนครับว่าตัวเองต้องการอะไร และก็จะลงมือทำเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายอย่างที่เขาต้องการ แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต และก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอะไรในวันต่อๆไป ไม่รู้เลยว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง เป็นแบบไหนกันแน่ มาถึงตรงนี้ผมขอยกตัวอย่างให้คุณได้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรมีเป้าหมาย หรือ จะไปในสิ่งที่เราต้องการได้ ก่อนหน้านี้นะครับ เคยเป็นดีเจมาก่อน แล้วก็ด้วยสถานการณ์อย่างที่เราทราบกันครับ เรื่องของโควิดบ้าง เรื่องของเศรษฐกิจบ้างนะครับ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงกันออกไป แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปเป็นดีเจในสถานีวิทยุ แห่งหนึ่งได้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย จุดเริ่มต้นมันอาจจะเกิดจากแค่เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟังเพลง เราชอบฟังเพลงเฉยๆในยุคที่ เทคโนโลยีไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ เราก็จะเสพเรื่องของวิทยุเป็นหลัก พอเราฟังวิทยุไปบ่อยๆแล้วนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า เออ ดีเจคนนี้มันพูดเก่งนะ ในสมัยนั้น ต้องยอมรับว่านอกจากทีวีแล้ว เราจะฟังวิทยุเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เราก็จะหลงวิธีการพูด วิธีการนำเสนอ และทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากไปอยู่จุดจุดนั้น วิธีที่จะทำตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้ ต้องเกิดจากอะไรครับ ถ้าการเป็นดีเจคุณต้องรู้จักเพลง รู้จักวิธีการพูด รู้จักวิธีการนำเสนอ เทคนิคในการรับมือกับคนฟังต่างๆ ผมเริ่มฝึกจากการที่ฟังเพลงเยอะๆ ฟังเพลงที่หลากหลายสไตล์ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการฝึกพูด ฝึกหาไลฟ์สไตล์ของตัวเอง คุยกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆ ทำแบบนี้แหละครับ ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็วาดไว้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับ จะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ และพยายามหาโอกาสให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่มีการแข่งขัน เราก็จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่าไม่ได้แข่งเอง เราก็จะไปหาประสบการณ์ ไปยืนดูไปฟัง ว่าคนที่เขาอยากจะเป็นดีเจหรือว่าดีเจเก่งๆเนี่ย เขาต้องทำกันยังไง เราก็ตัวเองไปอยู่ที่จุดๆนั้น แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ เรารู้สึกว่าเราเองก็มีประสบการณ์มากเพียงพอ ในการฝึกซ้อม ถึงจะไม่ได้ลงสนามแข่ง แต่เรารู้สึกว่าตัวเราพร้อม ผมก็เริ่มจากการออดิชั่น ส่งเสียงของตัวเองลงไปที่สถานีต่างๆ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสเป็นนักจัดรายการวิทยุ ผมขอย้ำตรงนี้ก่อนครับว่าสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือคุณต้องวาดภาพของคุณให้ชัดเจนก่อนนะครับ ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการเป็นอะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ คุณต้องเห็นภาพชัดเจนที่สุดก่อนเท่าที่คุณจะทำได้ ผมเองคิดว่าอยากจะไปอยู่สถานีวิทยุ สักที่หนึ่งที่ใหญ่มีชื่อเสียงในจังหวัด แล้วเอาตรงนี้แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพของคุณในการที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้น ให้ภาพของคุณมันชัดเจนเรื่อยๆ และบอกตัวเองว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ เราจะต้องไปเป็นคนนั่งเปิดเพลงให้กับคนอีกหลายๆคนที่ฟังให้ได้ และนั่นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของผม สิ่งแรกที่ผมทำคือต้องวาดภาพให้ชัดเจนและทำภาพภาพนั้นให้มันออกมาชัดมากที่สุด จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมได้บอกคุณไปยกตัวอย่างให้กับคุณได้ฟังเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ผมจะเข้าไปเป็นได้ ไม่ใช่ว่าโชคจะช่วย มันเกิดจากการที่เราสร้างความพร้อมให้กับตัวเอง สร้างภาพที่ชัดเจนให้กับตัวเอง และเราไปถึงจุดจุดนั้น สิ่งที่น่าแปลกครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวผม และอยากจะบอกกับทุกคนครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้ครับว่าวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น ตั้งแต่แรกเป็นยังไง แต่จะบอกคุณแบบนี้ครับว่า ถ้าเกิดคุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการจะทำ วิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมาย มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเองครับ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่คุณชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการจะทำแล้ว กฎของแรงดึงดูดก็จะเริ่มทำหน้าที่ของมันทันที แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าวิธีการมันไม่สำคัญ แน่นอนว่าบางครั้งการวางแผนก่อนให้ละเอียดรอบคอบเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่า คุณเองเนี่ยต้องการอะไร และทำไมถึงต้องการสิ่งสิ่งนั้น คุณทุ่มเทกับสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมากพอหรือยัง คนจำนวนไม่น้อยครับ เลือกที่จะเสียเวลาไปกับการหาวิธีการนะครับ ในการที่จะทำบางอย่างจนกลายเป็นว่ามากจนเกินความจำเป็น และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง คนจำนวนมากตกม้าตาย เพราะมัวแต่เอาเวลาเนี่ยไปวิเคราะห์ ไปหาข้อมูล ไปหาวิธีการ แต่สุดท้ายครับ ลงเอยด้วยการไม่ได้ลงมือทำสักที ผมถึงบอกคุณไงครับว่า เมื่อคุณรู้ว่า คุณต้องการทำอะไร มีความชัดเจนว่าต้องการอะไร และมีเหตุผลที่สนับสนุนความต้องการของคุณ วิธีการจะเป็นสิ่งที่ตามมาเอง อีกเรื่องที่สำคัญในการที่จะรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไรก็คือ บอกตัวเองให้จดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการ มากกว่าไปจดจ่อกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ผมมักจะถามหลายๆคนหรือว่าสังเกตหลายๆคนเวลาที่มีโอกาสได้คุย แล้วก็ถามเขาว่า มีความต้องการจะทำอะไร หรือวางเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าไว้ยังไงบ้าง แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะตอบกับผมกลับมา เขาจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เขาไม่ต้องการก่อน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมถามน้องๆนักเรียนนักศึกษา เรียนจบแล้วเนี่ยจะไปทำงานอะไร สิ่งที่ผมได้คำตอบกลับมา คือสิ่งที่เขาไม่ต้องการที่จะทำนั่นก็คือ ผมไม่อยากเป็นพนักงานบริษัทพี่ ผมอยากประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นความคิดที่ดีครับ แต่สิ่งที่เขาอธิบายเราก่อนว่า ผมไม่อยากทำงานเป็นพนักงานบริษัท เพราะอะไร เพราะเขาเห็นสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันทำให้เขาไม่โต ทำให้เขาต้องมาเป็นลูกน้องคนอื่น เขาเห็นความล้มเหลว จากหลายๆคนที่ไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เขาเห็นถึงสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยที่จะต้องไปเป็นลูกน้องใคร เขาสามารถที่จะเป็นอย่างที่เขาตั้งใจไว้อย่างเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าวันนี้เขาวาดภาพเหล่านั้นไม่ชัดเจนมากพอ เขาก็จะไม่สามารถไปถึงจุดจุดนั้นได้ ถ้าเขาไม่รู้ว่า ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเขาจะต้องทำยังไง ภาพมันยังไม่ชัด อย่างหลายคนตอบผมว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่เขายังไม่รู้เลยครับว่าคำว่าเจ้าของธุรกิจตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจอะไร เขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ภาพของเขายังไม่ชัด เขาได้แต่บอกสิ่งที่เขาไม่ต้องการ และภาพที่ยังไม่ชัดเจน นั่นแหละครับ มันทำให้สิ่งที่สะท้อนออกมาในโลกของความเป็นจริงของเขา เดินทางไปได้ช้า และไม่เห็นภาพที่ชัดเจนอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ นอกจากนี้ครับ การเจาะจงลงไปก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณอยากได้บ้านสวยๆ หลังใหญ่ๆ คุณพูดแค่นี้ไม่พอนะครับที่จะทำให้คุณได้บ้านที่สวยที่ใหญ่อย่างที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าคุณสร้างภาพให้ชัดเจนไปเลยว่าคุณต้องการบ้านแบบไหน สีอะไร เนื้อที่เท่าไหร่ อธิบายถึงขนาดของบ้าน และลักษณะเฉพาะของบ้าน มีสนามหญ้าหน้าบ้านไหม หรือทางเดินเป็นแบบไหน ราคาประมาณเท่าไหร่ หากคุณรู้สิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจนแล้ว เรื่องของงบประมาณ แล้วคุณจะมีการแบ่งรายได้อย่างไร แบบไหน เงินเดือนแต่ละเดือน คุณจะบริหารยังไง รายได้แต่ละวันของคุณ คุณจะหามาจากไหน และที่สำคัญที่สุด คุณจะตอบได้ว่าทำไมจึงมีความสำคัญกับคุณ เขียนแต่ละคำตอบลงในกระดาษดูก็ได้ครับ และความชัดเจนที่จะช่วยคุณไล่ตามความฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น สำหรับคนที่ต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้ ไม่มีอะไรที่เกินจริงไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาเงื่อนไขต่างๆในปัจจุบัน กลยุทธ์วิธีการไม่มีประสิทธิภาพหรืออะไรที่เกินจริงไปเลย การที่คุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณได้ อาจต้องการให้คุณเติบโตและต้องการการพัฒนาตัวเอง คุณอาจจะต้องสร้างทักษะใหม่ๆ หรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของตัวคุณเองด้วยเหมือนกัน ต้องยอมรับครับว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างที่นอกเหนือการควบคุมของตัวเราเองด้วย แต่ก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา คนส่วนมากครับต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าเลือกที่จะล้มเลิกจากเป้าหมายก่อนที่จะมีโอกาสเริ่มต้นด้วยซ้ำ เพราะว่าเอาแต่คิดว่าเป้าหมายนั้นไกลเกินจริง คุณอยากมีบ้านใช่ไหม คุณอยากมีรถใช่ไหม คุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหม แต่คุณบอกว่าเงินเดือนแค่เนี่ยจะมีบ้านได้ยังไงวะ จะมีรถหรูๆได้ยังไงวะ จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ยังไงวะ แค่คุณคิดแบบนี้ครับ ทุกอย่างมันก็พังแล้ว ผมขอย้ำตรงนี้นะครับ ให้คุณขีดเส้นใต้เอาไว้ หรือว่าให้คุณจด ถ้าคุณไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต แม้จะมีโอกาสนั้นมารออยู่ตรงหน้า คุณก็จะไม่มีทางมองเห็น คุณจะมองข้ามไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่านั่นคือโอกาส แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณมีความชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ตามเป้าหมายของคุณต่อไปได้ ถ้าวันนี้คุณมีความฝัน คุณลองลิสต์ออกมาดูก็ได้นะครับ ว่าคุณต้องการอะไร อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และถามตัวคุณเองว่ามีหรือเปล่า สิ่งนั้นที่คุณต้องการ ถ้าคุณคิดว่าทำได้ คุณก็ทำได้ครับ และนี่คือ Life and Learn กับผม นายก๊วย